สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า อยากบอกว่า เพื่อน ลูก ตัวเขา กับดัก แล้วเขาติดกับดัก ติดเพื่อน อยู่กับเพื่อน มีเพื่อน ดูเขาก็มีความสุข ติดอุปสรรคปัญหา อสังหาริมทรัพย์ ความสำเร็จ ที่เขาคิดเขาต้องการเนี่ยค่ะ ทรัพย์สินเงินทอง มีบ้าน มีรถ มีความอุดมสมบูรณ์ มีคุณอยู่เคียงข้าง ความสุข ประทานพร ได้รับ พร ความสำเร็จสมหวังดังที่เขาปรารถนา ยานพาหนะ ด้วยความรวดเร็ว สมหวังดังที่คิดที่ต้องการนะคะ มีอสังหาริมทรัพย์ มีความประสบผลสำเร็จ ประทานพร ได้อย่างที่เขาต้องการ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ มือที่สาม คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่มือที่สาม อันนี้เพื่อน แล้วเขาว่าเป็นเพื่อน คนอื่นที่เข้ามาเป็นเพื่อนกัน คำสัญญา เขาไม่ลืมคำสัญญาหรือเคยพูดเคยคุยกับคุณไว้นะคะ บางคนบางท่านเขาสัญญากับคุณ หรือบางคนบางท่านเขา เขาก็ว่าเขาเนี่ยค่ะ สัญญากับคุณ เขาไม่มีใคร เพราะเขามีคุณ ติดกับดัก เขามีแต่คุณ คนอื่น ที่เข้ามาว่าเป็นมือที่สาม คนอื่นเป็นเพื่อนกัน เล่ร่อน อันนี้ออกมา ติดสินบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานพร หรือบนบานศาลกล่าวนะคะ บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จสมหวัง แล้วเขาได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการ ความหวังต้องการแล้วก็ให้คุณมีความสุขนะคะ แต่ตอนนี้ดูเขา เร่ร่อนคู่กับไพ่อสังหาริมทรัพย์ จินตนาการ ฝัน ความสำเร็จสมหวัง เขาจะทำให้ได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการเขาหวังเนี่ยค่ะ ความปรารถนาของเขา หยุด เขาหยุดจากอุปสรรคปัญหา ช่วยเหลือ เขาต้องการให้คุณช่วยเหลือเขาด้วย เดี๋ยวรักยืนยาว อยู่ด้วยกันยืนยาวมั่นคงนะคะ เป็นคู่กัน แล้วเขาอยากบอกคุณว่า เพื่อน คนอื่นเข้ามานี่เป็นเพื่อนแล้วติดกับดัก แล้วเขาก็มีแต่คุณ เพราะเขาให้คำสัญญากับคุณ สัญญาว่าจะมีแต่คุณ เขาไม่มีใคร แล้วเขาหยุดกับอุปสรรคปัญหาทุกอย่าง เขามีคุณ ความสำเร็จสมหวัง ความต้องการปรารถนาของเขา แล้วเขายังไม่ทำ ทำไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เพราะตอนนี้ ยังเร่ร่อน ยังไม่มีจุดหมาย ยังทำอะไรไม่ได้ แต่คุณต้องช่วยเหลือเขาด้วย และเขาเนี่ยค่ะ หวังปรารถนาให้ได้ดังที่คิดที่ต้องการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร สำเร็จสมหวัง ให้คุณมีความสุข เขาจินตนาการว่ามีคุณ มีความสุข มีคุณอยู่ใกล้ๆ สมหวังปรารถนา แล้วเขาเหมือนเขาจะบอกว่าเขามีแต่คุณ เขาปรารถนาเนี่ยค่ะ ต้องการ เพราะอันนี้เขาก็มีแต่คุณ เรื่องความรักที่มีคนอื่นเข้ามาเป็นเพื่อน เขาหวังปรารถนาความสำเร็จ มีทรัพย์สินเงินทอง มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เขาหยุดอุปสรรคปัญหาทุกอย่าง และเขามีคุณต้องการให้คุณยื่นมือเข้ามาช่วย เพราะคนอื่นเขาไม่มีใคร เขาหวังมีคุณเป็นคู่ มันเขาจะบอกคุณว่าเป็นคู่ แล้วก็อยู่ด้วยกันยืนยาว จนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เขาอยากบอกคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า หัวใจว่างเปล่า หัวใจเขาไม่มีใคร มีคุณมาเติมเต็ม ปอกลอก ล่มโพล่มใส เขาไม่มีใครฮะ เป็นที่พึ่งให้กับคุณ เป็นร่มโพล่มไทร ความมั่นคง มีดีจึงไม่ง้อใคร เอาชนะ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เขาจะเอาชนะใจคุณ เพราะหัวใจเขาไม่มีใครนะคะ หัวใจเขาว่างเปล่า มีคุณ รอคุณให้คุณมาเติมเต็ม แต่คุณเป็นคนหล่อคนสวยดูดีมีเสน่ห์ไม่ง้อเขา ไม่สนใจเขา มีคนมาเลือกให้เลือกมากมาย เขาต้องการเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้คุณนะคะ ความสุขความร่มเย็น แต่อย่างนี้เขาก็วิตกกังวล แต่เขาก็จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เล่ห์เสน่หา เขาหลง หลงไหล หลงรักคุณ คู่สร้างคู่สม เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ถึงมีอุปสรรคปัญหาในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน เป็นคู่สร้างคู่สม คู่ที่ดีที่เหมาะสมกัน ตัดใจไม่ได้ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ หัวใจเขามีแต่คุณนะคะ หัวใจเขา รอ รอคุณมาเติมเต็ม หัวใจเขาว่างเปล่า เขาไม่มีใคร ไม่สนใจใคร แต่ถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ อยากบอกว่า ฉันแค่ฝันและปรารถนาทุกสิ่ง เขาต้องการทุกสิ่ง ปรารถนาทุกสิ่ง เขาไม่อยากเสียคุณไป เนี่ยเขาต้องการปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ เขาไม่อยากเสียคุณไป ความรักคือคำตอบค่ะ เขาบอกว่าความรักของเขาคือคำตอบ เขาไม่อยากเสียคุณ ความรักของเขาคือคำตอบ ความแข็งแกร่ง เขาจะต่อสู้แข็งแกร่งอดทน เอาชนะอุปสรรคปัญหา ฉันเสียใจ เสียใจอะไร ไม้กายสิทธิ์ ความสำเร็จ อุปสรรคปัญหา อืม ฟังเสียงหัวใจของคุณ เขาเหมือนเขาบอกว่าคุณฟังเสียงหัวใจของคุณดู แล้วเขารักคุณ ความรักของเขาคือคำตอบ แล้วเขาอยากให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณ เขาว่าเขารักคุณอย่างแน่นอน เขา ต้องการเริ่มต้นครอบครัวกับคุณ เริ่มต้นรักมีครอบครัวชีวิตของเขา แล้วเขาเสียใจที่ผ่านมา ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ยังมีอุปสรรคปัญหา แต่เขาบอกเขารักคุณ เขารักคุณอย่างแน่นอน แล้วเขาบอกว่า คุณมีความสำคัญสำหรับเขา เขามีคุณ ความสุขคือสิ่งที่สำคัญของเขา คือมีคุณและเขามีความสุข แสงสว่าง ต้องการแสงสว่าง เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ ฉันรู้ว่าฉันเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ เหมือนเขาทำผิดทำเบี่ยงเบน เขารู้ที่เขาทำไป ฉันอยาก รู้สึกแบบ นั้นอีกครั้ง อยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งกับคุณ แล้วเขาไม่ว่าง ฉันหวังว่า คุณจะยกโทษให้ฉัน เหมือนเขาเคยทำผิดนะคะ เขามีอุปสรรคปัญหาเนี่ยเขาก็เสียใจ แล้วเขาว่าคุณจะยกโทษให้เขา แล้วเขา เขาเหมือนเขาไม่ว่าง เขาไม่สนใจคุณที่มีอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาไม่ว่าง คุณพูดกับฉันผ่านเสียงเพลง เขาฟังเพลง เขาคิดถึงคุณ เหมือนคุณพูดคุยกับเขา เขาว่าเขาเข้าใจความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาเริ่มเข้าใจแล้ว เขาเข้าใจ เราต้องปล่อยมือกัน เข้าใจในเหตุการณ์ที่คุณกับเขาต้องปล่อยมือกัน ที่มีอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา นะคะว่าคุณจะให้อภัยเขา เขาเข้าใจ เขา เขาเล่นบทสนทนาของคุณกับเขาซ้ำไปซ้ำมา ที่คุณกับเขาเคยพูดคุยกัน เขาคิดซ้ำไปซ้ำมานะคะ ที่คุณกับเขาเคยพูดเคยคุยกัน ชีวิตของฉันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างที่เห็น เขาไม่ได้อยู่กับคนอื่น ไม่ได้มีใคร บางครั้งเขาตื่นอยู่ก็คิดก็ฝันถึงคุณ แต่ว่าเขามีแต่คุณ เขาไม่มีใคร ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เขารู้ เขาว่าเขา เขาหวังว่าเขาจะสามารถกลับคำพูดของเขาได้ ที่เขาเคยพูด เคยทำร้าย เคยหนักที่พูดที่ผ่านมา เขาจะกลับคำพูดได้ เขาสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งในตอนนั้น แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ดูเหมือนเขาจะพูดถึงอดีตความปัญหาที่ผ่านมา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ